สวัสดีครับผม my mate nate นะครับ แล้ววันนี้ผมอยู่กับทางทีมงาน My Mate Nate เพราะว่าเรามาที่ pattaya เพราะว่ามันมีของเล่นใหม่และเราเป็นคนแรกในทั้งประเทศที่มีโอกาสที่จะมาเล่น แล้วมันดูโหดมากดูสิ เตงเตงเตง มันคืออะไร
รถบัส
รถ นี่ไม่ใช่รถบัม
อ้าวไม่ใช่เหรอ
อันนี้เรียกว่า hovercraft พูดง่ายคือ
อะไร crab
มันเป็นเรือกับเครื่องบินที่รวมกันใช่ไหม
ขี้
คนไทยเรียกว่าเรือบก
hovercraft
อะไรอะไร
เรือบก
เรือบก
เรือบก มันแบบปีนได้มันลอยในดิน และมันลอยในน้ำได้ทั้งสองเลย แล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหน
pattaya
โอเค <laughs> วันนี้เราอยู่ที่ splashdown actionpark pattaya คือพวกเขามีของเล่นโคตรเยอะ ซึ่งเราจะกลับมาเดือนหน้าที่จะเล่น เพราะว่ามันมีแบบที่สู้กันที่มีสไลเดอร์ยาวที่กระโดดลงในน้ำอะไรเยอะแยะ แต่วันนี้เราจะเล่นเรือบก hovercraft เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กัน แล้วหลังจากที่เราเรียนรู้ที่จะขับเป็น เดี๋ยวเราจะแข่งด้วย เราจะจับเวลาและดูกันว่าใครแมนสุดใครเก่งสุด ไป โอเค ตอนนี้ก่อนเราจะเริ่มแข่งได้เราต้องฝึกนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้เขาเพิ่งเล่าให้ฟังว่า อันนี้มันเหมือนเรือแต่ว่ามันไม่มีเบรกเดี๋ยวมาดูมาดูมาดูอันนี้คือ accelerator นี่คือสิ่งที่ทำให้เราไปเร็วๆ นี่ไม่ใช่เบรกนะครับ นี่ คันเร่ง
คันเร่ง
คันเร่ง ในภาษาอังกฤษแปลว่า accelerator ลองพูดสิ accelerator
Accelerate
นี่แหละคันเร่ง คือมันไม่มีเบรกเลย ฉะนั้นตอนนี้เขาจะสอนเราวิธีที่จะ แบบพอขับได้เลย แล้วที่มันเป็น เขาบอกว่าอะไร เครื่องจากนี้มัน 1,000 ซีซี 70%คือทำให้มันลอย แล้วอีก 30%ที่เหลือ มันไปข้างหน้าเลย แล้วตอนนี้เราจะลองฝึกคนละสัก 5-10 นาที เอ้ แล้วเราสามารถคุยกันได้เลย เจ๋ง โอเค ลองดูผมเป็นคนแรกอ่ะ โอเคเราพร้อมที่จะแข่งกันแล้วกติกาก็คือ
เราจะออกจากจุดสตาร์ทตรงนี้ไปข้างหน้า
พอไปถึงลูกบอลนะครับ ให้วน2รอบ ถ้าโดนลูกบอลบวก10วิ
หลังจากนั้นต้องขับกลับมา
จอดตรงนี้
แล้วถ้าจอดไม่ดีชนกลวยนะผมกลวยละ10วินาทีเพิ่มเวลาไป
เราจะเล่นคนละรอบเดียวเองแค่นั้นแล้วคนที่มีเวลาดีที่สุดเร็วที่สุดชนะ
สี่คนสี่คนสี่คนอายมาสี่คนสี่คน
โอเค เวลาของตั้งคือ1นาที17วิบวก1กลวยคือ1นาที27 Stop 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 ก่อน
เอ้า
ไม่นับเวลา โอ้ จอดจอดจอด1นาที13วิ
20
แต่คุณตกรอบ Park it 1นาที17วิบวกอะไรกลวยสองอันคือ
สองอันเหรอ
1นาที 37
1 นาที37ครับผม
Turn it! Go, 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 turn it! Hurry! Go, hurry! Power! Power! Go! Jump, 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 jump! Ah! What's the time? What's the time? Look, what's the time? 1:26? Yeah! What's the time? What's the time? What is it? What is it? 58 seconds! Yeah! That's a bad weight! Woo! Yeah, what's up? Yes!
โอเค เรียบร้อยแล้ว ผู้ชนะก็คือใคร
ไม่
มันแมกเนต
แน่
นั่นแหละ
มันแมกเนต
ถ้ามีใครสามารถมาที่นี่และทำเวลาเร็วกว่า 58 วิพวกเขาบอกว่าจะเอาเสื้อมาให้คุณ เพราะว่าคุณชนะไม่ได้
ใช่
58 วินั่นคือแบบเร็วที่สุดเท่าที่เคยมีคนทำที่นี่แหละ
คือเจ้าของยังช้ากว่านี้อ่ะ
นั่นแหละ โอเค ถ้าเกิดว่าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ช่อง YouTube My Mate Nate และกดกระดิ่งด้วยที่คุณจะได้กันแจ้งเตือนตลอดว่าเราอัพคลิปใหม่เมื่อไหร่ แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมาเล่น เดี๋ยวเราจะฝากลิงก์ข้างล่างว่ามันอยู่ที่ไหน และมันราคาเท่าไหร่สำหรับวันนี้มีแค่นี้ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้เจ้าของไม่ยอมรับว่าผมชนะเขาฉะนั้นเขาอยากจะลองแข่งกับเวลา 58 วิ Good luck. We're ready. Oh, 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 go! What is it? 1 minute and 8 seconds.